Surprise, motherfucker.
สวีดัสสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกมResidenevil 4 นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นใน เนื้อเรื่องต่อจาก อันที่แล้วนะครับ บางด่านผมอาจจะเล่นไปบ้างแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะอัพคลิปลง YouTube หมดนะครับผมไม่ต้องกลัว ว่าจะพลาดผมแต่อย่างใดนะครับ ใจเย็นหน่อยพวก มันทะลุมือออกมาได้ด้วยนะครับ ยิงนัดเดียวโดนสองคนได้ด้วยนะ มันไม่ปิววะ อ่าฮะคันโยกอยู่นี่โอเคกดคันโยก โอเคนะครับผมสะพานก็ขึ้นมาแล้วเอ้ยอย่า ใจเย็น ไม่ให้ขึ้นนะเราจองที่นี่แล้ว นะพวกนายห้ามขึ้นมาเด็ดขาดนะ ขึ้นมาแล้วจะโดนยิงเหมือนไอ้เต้าตัวเมื่อกี้เฮ้ๆตายเลย ปืนใหม่ดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวพวกนายหลบเก่งงี้ล่ะ นี่แน่โดนซะ มาเลยมาเลยมาเลย หลุดไปแล้วร้อยนะครับ ไอช็อตเหือ โอเคโดนลงไปครับ <coughs> รอดแล้วนะครับเย่ เอาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วเอ้ย โอ้ ดินพระสุธา เอาใหม่ เมื่อกี้ยัง ไม่ได้เต็มตัวนะ เอาใหม่เอาใหม่ มาวิ่งใหม่ ไปกว่าเดิม นี่กว่าเดิมอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาทำไมมาทำไมมาทำไมด้านซ้ายขวาซ้ายขวามาทำไม มาสองด้านนี้สองด้านนะครับ อย่า ไม่ล่วงหรอกน่า เกือบตกนะครับ คือว่าน่าจะง่ายๆเนาะ
So nice you could join us, Mr.
เยี่ยมมากเลยนะเข้ามาที่นี่ได้โดยที่ไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วฉัน
The sacred rite that's about to begin at this tower shall endow the girl with
เก่งกว่าพวกนายทุกคนที่นี่ พอเหอะพอเหอะ เจ็บดิ มันไปซะแล้ว โอเคที่นี่น่าจะมีของนะครับ ผมจะเดินหาให้ทั่ว บริเวณนี้ให้หมด ว่าของมันชอบแอบอยู่ตามซอกๆหลืบๆนี่ไงข้างหลังก็มี ถ้าไม่มานี่ไม่ได้เก็บ จริงผมพูดตามตรง นะครับ ดูใต้บันไดสิมีไหมไม่มีครับ นี่คือประตู แล้วก็ล็อก จะไปข้างบนใช่ไหม
Allí están.
ทำอะไร ลองไปหนึ่ง ข้างบนอีกจะไม่หมด ยังไม่หมดไอ้สัสจะไม่หมดแม่งกลับมาข้างหลัง นี่มีสักตัวนี่เจอตัวหนึ่งยิงขามัน ล้มคอสไลน์เอา อย่างใกล้อย่างใกล้อย่างใกล้ใกล้ โอเคครับได้ยา มีอะไรอัพขึ้นไปข้างบน เจอศัตรูหนึ่งตัวเอา เจอตัวหนึ่งตัวยิงขา ยิงขา ยิงขา กดครับ แล้วกดจะมีลูกไฟทั่วมันกดไม่มีโอเค กดต่อ เรื่อยๆเรื่อยๆ กดรัวๆดูข้างหน้านี่มีอะไรไหม มีหนึ่งตัวตรงนู้น ปล่อยมันลงมาปล่อยมันลงมาปล่อยมันลงมา โอเคถังไฟระเบิดนะครับเรากดได้จะมีถังไฟระเบิดลงมาพอกดแล้วจะไม่มีอะไรนะ โอเคทางนี้ตัน นะครับลงมาข้างล่าง ไม่รู้ใช่หรือเปล่าลองดูก่อน เรายังไม่ถึงไม่เคยเล่นตรงนี้เลย โอเคตรงนี้ของเยอะเก็บได้ ดูก่อน ข้างล่างมี2ตัวหรือตัวเดียววะไปดูใหม่2ตัว ลวดลายครับนี่ หลัง110องศาแล้วก็ยิง เราไปซะ แล้วประตูนี่ยังไงเนี่ย เปิดไม่ได้ทำยังไง แป๊บหนึ่ง บันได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 อยู่ทางนี้ต้องขึ้นบันได ไอ้หาแม่งมันเราจะลงมาทำไมวะเมื่อกี้ก็จะขึ้นไปข้างบนอยู่แล้ว ลงมาอีกโอ้ย เดินใหม่ เนี่ยก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วก็อ๋อตรงนี้มีทาง แล้วก็ไม่บอก มาสิ โอเคลังไม้มันแตกไม่ได้ เอา กดอะไรไม่ได้วะเนี่ย ไม่งั้นจะให้เราไปทางไหนวะ ทางบันไดอยู่นี่เดี๋ยวก่อน ทางไปไม่มีไปทางในไปยังไง แป๊บนึงครับ หลอนตอนนี้หลอน ตอนนี้รู้สึกหลอน พึ่งทางนี้ก็ไม่มีทาง มันก็ไม่ใช่ทางนี้ก็ไม่ใช่ ยังไง หรือว่าไม่ต้องดันถังพวกนี้ลงไปข้างล่าง อาจจะเป็นแบบน้ำหนักเกินหรือไม่ก็ <coughs> ไฟฟ้าไม่มีน้ำหนักเกินเพราะผมว่าน้ำหนักเกิน ต้องดันเออใช่ตรงนี้ก็ต้องดัน นี่ก็ต้องดันเหมือนกัน กลับไปทางนี้ดีกว่า โอเค น่าจะได้ละ นี่ไง มา หน้าไหนจะเข้ามาเข้ามาให้หมด อย่าหลบอย่าซ่อน เราไม่ได้ซ่อนแอบกับพวกเธอเฮ้ยพวกนาย พวกเธอเป็นผู้หญิงเกินไปเราจะหาเราเขาจะหาเราเป็นตุ๊ด มาเดี๋ยวเข้ามา เน้นๆลงไปข้างล่าง เรียบร้อยไปสองขึ้นมาข้างบนเจออีกหนึ่ง มันยิงเราเลยทันที ไงดูวะ มาข้างหน้าตัดลงมา เฮดช็อตหนึ่งนัด กลับไปเลยฝันดี อย่า ลงไปข้างล่างลงไป ลงไปลงไป ลงไป อย่ามายุ่งกับเราเราอยู่ดีๆของนาย นายจะมาเสือกกับเราทำไม เราทำไม หลบลงไป ทีหนึ่งตัวช็อตเตะ เจออีกหนึ่งแป๊บหนึ่ง สมุนไพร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  ลูกซอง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  ลูกซองตัวน่าแก่ออกไปตรงนี้ออกไปนี่ก็ต้องออกไปเหมือนกัน มาทำไมมาทำไม เอานี่มาทำไมมาอีกแล้วลงไป ไม่ต้อนรับที่นี่ไม่ต้อนรับใคร เอามาอีกแล้วมาทำไม ไม่ทำไมตกมาทำไมเรามาทำไมเรา ยิงรัวเลยทีนี้ยิงรัวเลยทีนี้ หมดยัง เอาไหมมาทำไม หมดนี่ไม่ต้อนรับ เดี๋ยวลิฟต์มันหนักลงไปหล่นลงไป เย่ เกลี้ยง เอาติด เจ้าสุดปืนกลเติมศูนย์เร็วสูมาแล้ว ซองกระสุนจะหมดแป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้ปืนพก พกกระสุนเยอะ มาได้เข้ามา เมื่อกี้เห็นสองตัวอยู่ตรงไหน แป๊บนึง ที่ไม่ใช่กระโดดที่ไม่ทางเก่า ไม่ทางนั้นแน่นอน ต้องไปทางอื่นจะไม่ใช่ทางนั้น ทางนี้หรือเปล่า ใช่ทางนี้ จะเรียกอันน้อยๆกดตัวนี้ขึ้นไป แล้วไปข้างบน ข้างล่างมันไม่มีอะไร โอเคขึ้นมาข้างบนแล้วแล้วก็ขึ้นบันไดไปชั้น3เป็นไฟสวยงามแต่เราก็ไม่ได้สนใจตรงนี้มียาโอเคเก็บ แมกนัมกระสุนแมกนัมที่นี่เป็นกระสุนหมาน้อย น้องหมาที่เราเจอไปตอนแรกๆแต่ก็ไม่เกี่ยวกันเพราะมัน
Welcome.
คนละเรื่อง
Got some rare. What are you selling?
มีของขายเยอะมา
Is that all?
ขายให้หมด
Is that? <laughs> What are you buying?
แต่ 90,000ซื้อปืนอะไรดีโม่ไหน
I see you have an
เห็นลูกโม่เขาบอกว่าแรงไม่รู้จริงหรือเปล่าต้องพิสูจน์
<laughs> Thank you. What are you buying?
โอเคเล่นซะจนเลยพึ่ง
What are you buying?
โอ้มีอะไรบ้างเนี่ยไฟพาวเวอร์ แค่นี้ก็แรงแล้วไหม
Come back anytime.
จะขายแพงจัง เดี๋ยว save เกมเจอที่ save โอเค งั้นจะรีบไปกันหน่อย เพราะไม่ได้เป็นการเสียเวลาแต่ผู้ดูเพราะมันจะ20 part แล้ว โหตัวนี้ตัวอะไรน่าจะแหยงเราวิ่งเข้าไปทำไม เอ้ยเมื่อกี้มันไม่มีใครนี่หว่า ไม่มีวิ่งเข้ามาไม่เสือกมีคนอะไรของมัน งงเริ่มงงเริ่มงงนิดนึงแต่ก็ไม่เท่าไหร่
Ah, you just missed her. The ritual is over.
บ่นแล้วก็รีบบ่นแต่รอ
She left with my men to an island.
ฟัง บ่นมาบ่นมา
What?
นี่อะไรเนี่ย
I think it's time I paid my...
มากันเลยดีกว่า
I want you to suffer just
เอ้ย อยากดูอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูโหแม่งพลาดตอนสำคัญแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ไม่รู้เลยว่ามันเป็นได้ยังไงแป๊บนึง ขอตายก่อนได้ไหม ขอตายก่อนดีกว่ามา อยากตายเหลือเกินไม่รู้เป็นไร มีอีกไหมโอ้ข้างล่างมันเป็นมุม มาเลยมุมมาเลย มา กระโดดเข้ามาแต่กับไอเรียกพีเดเตอร์มันก็ไม่ใช่มันคนละเรื่องนี่มันเกมไม่ใช่หนังเดี๋ยวขึ้นมามีอีกไหม ขึ้นมาดิ อ๋อไม่โดนอะไรของมันเร็ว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 โดนไป แค่นั้นแหละจบไม่ยากอ้าวไม่ตายทำไม อะไรของมัน มาดูเรื่องใหม่เมื่อกี้เผลอพลาดเผลอไปกดอดดูเริ่มใหม่ดี
Ah, you just missed her. The ritual is over. She left with my men to an island.
โอเคนี่คืออะไร
What?
มีเรือหนึ่งลำมุ่งหน้าเข้าหาเกาะแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าใช่เกาะหรือเปล่า แต่น่าจะใช่ เพราะดูจากรอบๆมันไม่มี อะไรเลย
I think it's time I paid my due respects towards your impressive and stubborn will.
มีแต่ ทะเลกับ ผืนดินที่ เล็กๆ โอเค นี่คืออะไร
Mr. Kennedy, welcome.
โอเค มันเหาะขึ้นไปข้างบน ไม่ได้เหาะ มันโดนรัดขึ้นไปข้างบน และนี่ก็โดนเหมือนกัน โอเค เข้ามาในดอกไม้แล้วไงต่อ ตกใจแม่งมาได้ไง เหมือนหนอน แต่ก็ไม่ใช่ แล้วตัวใหญ่กว่า แค่นั้นเอง ลูกกระตายใหญ่ๆ มาจากไหน และตรงปากนั่นคือของตัวเมื่อกี้ใช่หรือไม่ เอาแม่งปิดได้ไง งง มีอะไร กับปลาหมึก แต่ก็ไม่ใช่ ไอ้นี่อยู่ไหน ไอ้นี่อยู่นี่ เอาอะไรของมัน น่าจะแข็งกว่าเดิม แม่ง เป็นไปได้ยังไง นี่มันเกมหรือหนัง
Monsters. Guess after this there'll be one less to worry about.
อะไร กันเนี่ย นายคิดว่าแค่นี้จะทำอะไรฉันได้เหรอ ใช่ มันทำอะไรเราได้แน่นอน เราจะทำอะไรมันได้หรือเปล่า เอางี้ดีกว่า ยิงตรงหน้า บึ้ม ระเบิดตูด และ เขตไลท์นี่ก็จะเปิด เรารีบยิงมัน โดยการใช้อันนี้ โง่ เห็นแล้วข่าวว่าแรง ดู damage เมื่อกี้โคตรแรงเลย ไม่โดน ไม่ได้แดก เก็บไปเลย อย่าเพิ่ง ไม่ได้แดก ด่านนี้มันง่ายๆ ไม่รู้ว่าง่ายหรือเปล่า เพราะเราไม่เคยเล่นเหมือนกัน มาอีกแล้ว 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 เฮ้ย เดี๋ยว มันจะรีบฆ่าไปไหน เพิ่งเริ่ม อะไรของมันเนี่ย เดี๋ยว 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 แม็กนัมมีอยู่5นัด เดี๋ยวนี้มี6 โอเค อันนี้โดน เปิดออกมา โดน อันนี้โดน เอาแม่ง จบกัน มีจะได้ยิงมันอยู่แล้ว บันไดอยู่ไหน บันไดเมื่อกี้เห็นบันได เนี่ย มันแค่ตัวใหญ่กว่า ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไร โดนอีกแล้วแม่งเลยรอบสองเอาไงวะ เฮ้ยจะยังไงกับเราเนี่ย เดี๋ยว เราเรียบขึ้นไปข้างบนข้างล่างไม่ปลอดภัยขึ้นตัวน้อยอยู่ข้างบนก็ไม่ปลอดภัยที่ไหนก็ไม่ปลอดภัย ไม่มีตรงไหนปลอดภัยมั้งเนี่ยไม่มีที่ไหนปลอดภัยเลยเอางี้ดีกว่า เฮ้ยนี่โดน โอ้ยเลี้ยงยาก โดนเต็มๆ เปิดออกมาเรียบร้อยเสร็จเรา โดนดิ อีกนัดหนึ่งสักนัดหนึ่ง โดยนัดหนึ่งเอาไปแดก เปิดออกมา หมดยังหมดยังย้ายหมดเติมเร็ว ตายอย่างเร็วแค่ลูกโม่สักกี่นัดไม่ก็ตายไม่น่าเชื่อผ่านอย่างง่ายๆตายซะ ไม่อยากเชื่อ เป็นยังไงแค่ลูกโม่ไม่ตาย ตายแบบงงๆผ่านแบบง่ายๆซึ่งไม่รู้ว่าผ่านได้ยังไง แม่งด่านอื่นรอดไปสิบสิบตาด่านที่รอดแค่ไม่ถึง1 นาทีงงๆ เลิกงงได้แล้วเพราะมันผ่าน โอเคเจอของครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าผมพูดแปลกๆไม่ใช่เพราะอะไรครับผมเจ็บท้องวันนี้ไม่รู้เป็นไรพูดสะดุดสะดุดแต่ก็โอเคก็ถือว่าใช้ได้ โอเคตัวนี้ผ่านมาแล้ว ลูกโม่ได้ถือว่าเป็นปืนที่ฆ่าบอสได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าบางคนสนใจปืนนี้บ้างหรือเปล่าผมก็สนใจเพราะว่ามันแรงนะครับพอสมควร ก็ไม่ถือว่ามันเป็นปืนกากอะไรนะก็แรง ไม่แรงได้ไง damage ตั้ง 15.0 จุดอะไรของมันผมเห็นอยู่ ถือว่าเข้าข้างแรงนะครับ โหได้ 50,000 โอเคคุ้มมาก 500,000 แม่งโคตรคุ้มกว่าเดิม เสียใจได้ 50,000 50,000 ก็เหลือแล้ว ผ่านได้ไม่ถึง 10 นาทีเอางี้ดีกว่า โอเคนี่อะไร โอเค ขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับการดูบอสตัวนี้ ขอบคุณมากทุกคน สวัสดีครับบ๊ายบาย ต้องลาหลายๆคำเผื่อเขาจะร้องไห้และซึ้งออกมามันเกี่ยวอะไรกันโอเคพอแค่นี้ครับ